ครับ รังต่อที่เราเลี้ยงไว้ครับดู มันก็ นี่ครับ รูเข้า รูออกมันจะมีรูเดียว อันนี้ผมก็ เอาอาหารมาวางไว้ให้มันนะครับมันก็จะบินมา คาบเข้าไปนะครับ ตัวนี้เศษปลาครับ เศษปลามันก็บินมาต่อมา บินมากัดเอา มันคาบเสร็จแล้วมันก็เข้าไปนะครับ ครับเสร็จปุ๊บมันก็บินเข้า อยู่นานครับรังนี้ แต่ระวังมัน มดมันจะขึ้นรังด้วยนะครับ เอาน้ำมันมาทาต้นไม้ไว้ นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากกดติดตามด้วยครับคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ยังไงผมก็จะหาอะไรดีๆมาแนะนำทุกท่านนะครับให้ทุกท่านดูนะครับสวัสดีครับครับ